เมื่อเรานะครับโดนเขาเนี่ยโพสต์ว่าในสื่อโซเชียลนะครับใน Facebook อะไรต่างๆเนี่ยในทำนองที่ทำให้เราเนี่ยเสียหายนะครับ พูดง่ายๆก็คือหมิ่นประมาทนั่นเองนะครับ แล้วก็จะถามว่าหมิ่นประมาทเนี่ยจะต้องฟ้องภายในระยะเวลาเท่าไหร่ และอายุความมีกำหนดกี่เดือนนะครับ ในคดีหมิ่นประมาทนะครับ จะต้องฟ้องร้องคดีภายใน 3 เดือนนะครับ เพราะอายุความเนี่ย จะนับ ตั้งแต่วันที่เขาเนี่ยลบโพสต์นะครับ ถ้าหากว่าโพสต์ใน สื่อโซเชียลนะครับทำให้เราเนี่ยเสียหายนะครับ นับตั้งแต่วันที่เขาลบโพสต์นะครับไป 3 เดือนนะครับ คดีนะครับจึงจะหมดอายุความ แต่ถ้าเขานะครับยังไม่ลบโพสต์นะครับ คดีนะครับจะไม่นับอายุความนะครับ อายุความก็จะอยู่ต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเขาจะลบนะครับ หากข้อความนั้นนะครับเขายังไม่ลบนะครับ เราก็สามารถดำเนินคดีได้ด้วยตนเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ หาทนายความนะครับ ฟ้องเป็นคดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาสามารถเรียกค่าเสียหายได้นะครับ ว่าเราเป็นผู้เสียหายนะครับ หรือไปแจ้งความนะครับ ที่ สถานีตำรวจนะครับ บอกลงบันทึกประจำวันแจ้งความเอาไว้เป็นหลักฐานนะครับ ว่าใครนะครับเป็นผู้โพสต์ และมีข้อความอย่างไรแคปหน้าจอเอาไว้นะครับ แล้วไปแจ้งความหรือดำเนินคดีภายใน 3 เดือน